สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับผักกาดทัชกรกิติรัตน์กุลค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอสาธิตการใช้งานกล้องจุลทรรศน์แบบสเตอริโอชนิด 2 ตาค่ะ รุ่น ATL 10 นะคะสำหรับกล้องสเตอริโอค่ะ เป็นกล้องที่จะต้องศึกษาด้วยตัวอย่างที่มีความหนาทึบค่ะ หรือว่าเป็นวัตถุชนิดหนาทึบนะคะ จะแตกต่างกับกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงที่ศึกษาด้วยแผ่นสไลด์ค่ะ ตัวอย่างของ กล้องสเตอริโอนะคะที่จะใช้ศึกษานะคะ ยกตัวอย่างเช่นแมลงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใบไม้ดอกไม้ก็สามารถใช้งานได้นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวอย่างที่เป็นก้อนหินแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะดูลักษณะของก้อนหินค่ะ หรือว่าจะเป็น แบงค์นะคะ เป็นเหรียญค่ะ หรือว่าในส่วนของอุตสาหกรรมนะคะ สามารถที่จะส่องเพื่อจะดูแผงวงจรได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคุณลักษณะของกล้องกันเลยค่ะ สำหรับคุณลักษณะของกล้องสเตอริโอรุ่นนี้นะคะ จะเป็นกล้องสเตอริโอชนิดซูมที่มี 2 กระบอกตาแบบนี้ค่ะ สามารถที่จะหมุนหัวกล้องได้ถึง 360 องศา แล้วก็ล็อกตึงให้อยู่กับที่ได้ค่ะ ในส่วนของเลนส์ตานะคะ จะมีกำลังขยาย 10 เท่าค่ะจำนวน 1 คู่นะคะ และสามารถที่จะปรับ diopter เพื่อที่จะชดเชยค่าสายตาได้ทั้งสองข้างเลยค่ะ เลนส์วัตถุเป็นชนิดซูมถูกบรรจุอยู่ภายในนี้นะคะ และมีกำลังขยาย 0.7 ถึง 4.5 เท่า สามารถที่จะปรับกำลังขยายอย่างต่อเนื่องได้สูงสุดถึง 45 เท่า หรือว่าซูมได้ถึง 45 เท่านั่นเองค่ะ สำหรับแท่นวางวัตถุนะคะ จะเป็นชนิดวงกลมค่ะ แบบกระจกใสจำนวน 1 อันนะคะ ที่อยู่บริเวณนี้แล้วก็แบบวงกลมแบบทึบค่ะ จะมีด้านที่เป็นสีดำค่ะ อีกด้านหนึ่งจะเป็นสีขาวนะคะ นอกจากนี้ยังมีคลิปหนีบค่ะ ทั้งสองข้างด้วยกันแบบนี้เลยค่ะ สำหรับระบบไฟส่องสว่างนะคะ จะเป็นหลอดไฟชนิด LED ค่ะ โดยมีไฟทั้งหมด 2 ชุดด้วยกันค่ะ ชุดแรกจะเป็นไฟที่ส่องบนวัตถุค่ะ สามารถที่จะปรับเลื่อนขึ้นลงแบบนี้ได้นะคะ ส่วนอีกชุดหนึ่งค่ะ จะเป็นไฟที่อยู่บริเวณฐานกล้องนะคะ ให้แสงสว่างผ่านวัตถุค่ะ ก็คือตัวนี้ค่ะ สามารถที่จะเปิดทั้ง2ชุดพร้อมกันได้เลยค่ะ สำหรับระยะการทำงานของกล้องนะคะ สามารถที่จะปรับระยะการทำงานได้ถึง 8 เซนติเมตรด้วยกันค่ะ สำหรับวิธีการเก็บดูแลรักษากล้องจุลทรรศน์ชนิดสเตอริโอนะคะ หลังการใช้งานนะคะ แนะนำให้ผู้ใช้ค่ะ ใช้กระดาษเช็ดเลนส์ค่ะ เช็ดที่บริเวณเลนส์ตาค่ะ ในส่วนของเลนส์วัตถุบริเวณด้านในนี้นะคะ ในส่วนของไฟค่ะส่องสว่างทั้ง 2 จุดเลย เพื่อเป็นการทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ป้องกันฝุ่นด้วยค่ะ หลังจากเช็ดทำความสะอาดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แนะนำให้ผู้ใช้ ใช้ถุงคลุมกล้อง คลุมเข้าไปที่ตัวกล้องค่ะ เราอาจจะต้องหมุนหัวกล้องค่ะ เข้ามาที่บริเวณด้านหลังหรือแขนของกล้องก่อนนะคะ ก็ใช้ถุงคลุมกล้องค่ะ คลุมเข้าไปที่ตัวกล้องได้เลยแบบนี้ค่ะ เพื่อทำการ ป้องกันฝุ่นนั่นเอง หลังจากคลุมกล้องเสร็จแล้วเรียบร้อย แนะนำให้นำกล้องของเรานะคะ ไปตั้งในบริเวณที่หลีกเลี่ยงความร้อนและก็ความชื้นเพื่อเป็นการถนอม และก็ดูแลรักษากล้องของเราให้นานยิ่งขึ้นค่ะสำหรับกล้องรุ่นนี้เรายังมีในส่วนของคู่มือทั้งภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทยให้ด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนค่ะ ที่สนใจกล้องรุ่นนี้ของเรา สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ช่องทางออนไลน์ต่างๆของบริษัท GAMMACO เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
gammaco ประเทศไทย จำกัด